การรู้อริยสัจเป็นของไม่เหลือวิสัย อริยบุคคลจึงมีปริมาณมาก วัชชะ ภิกขุผู้สาวกของเราบรรลุเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายได้กระทำให้แจ้งแล้วด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500มีอยู่มากกว่ามากโดยแท้ วัชชะ ภิกขุณีผู้สาวิกาของเราบรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายได้กระทำให้แจ้งแล้วด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500มีอยู่มากกว่ามากโดยแท้ วัชชะอุบาสกผู้สาวกของเราพวกเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวอยู่ประพฤติกับผู้ประพฤติพรหมจรรย์เป็นโอปปาติกะ มีปกติปรินิพพานในภพที่ไปเกิดนั้น ไม่เวียนกลับจากภพนั้นเป็นธรรมดาเพราะความสิ้นไปแห่งสัญญชน์มีส่วนในเบื้องต่ำ5อย่าง ก็มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500มีอยู่มากกว่ามากโดยแท้ วัชชะ อุบาสกผู้สาวกของเราพวกเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวยังบริโภคกาม เป็นผู้ทำตามคำสอนเป็นผู้สนองโอวาท มีความสงสัยอันข้ามได้แล้ว ไม่ต้องกล่าวด้วยความสงสัยว่านี่อะไรนี่อะไร เป็นผู้ปราศจากความครั่นคร้าม ไม่ใช่ผู้ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่น อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระศาสดา ก็มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500มีอยู่มากกว่ามากโดยแท้ วัชชะ อุบาสิกาผู้สาวิกาของเราพวกเป็นหญิงคฤหัสถ์นุ่งขาวอยู่ประพฤติกับผู้ประพฤติพรหมจรรย์เป็นโอปปาติกะ มีปกติปรินิพพานในภพที่ไปเกิดนั้น ไม่เวียนกลับจากภพนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสัญญชน์มีส่วนในเบื้องต่ำ5อย่าง ก็มีอยู่ไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500มีอยู่มากกว่ามากโดยแท้ วัชชะ อุบาสิกา ผู้สาวิกาของเรา พวกเป็นหญิงคฤหัสถ์นุ่งขาว ยังบริโภคกาม เป็นผู้ทำตามคำสอน เป็นผู้สนองโอวาท มีความสงสัยอันข้ามได้แล้ว ไม่ต้องกล่าวด้วยความสงสัยว่า นี่อะไร นี่อะไร เป็นผู้ปราศจากความครั่นคร้าม ไม่ใช่ผู้ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่น อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระศาสดา ก็มีอยู่ไม่ใช่100เดียว ไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500มีอยู่มากกว่ามากโดยแท้